สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สุขสันต์วันเด็กด้วยนะคะ ปีนี้ไม่มีวันเด็กเนาะ สงสารเด็กๆ ไม่ได้ไปเที่ยวงานวันเด็ก แต่ก็เนื่องจากโควิดนะคะ ไม่เป็นไรเด็กๆ ก็อยู่ที่บ้านทำการบ้านอ่านหนังสือนะคะ ดูคลิปทำกิจกรรมที่บ้านไปก่อน ที่เราเรียน จากดูคลิปกันไปแล้วจำได้ไหมคะว่าคำขวัญวันเด็กปีนี้ ว่ายังไงนะคะ Teacher แนน
คำขวัญวันเด็กปีนี้นะคะ ก็คือเด็กไทยวิถีใหม่ รวมไทยสร้างชาติด้วยภักดีมีคุณธรรมค่ะ
ครูเจนคิดว่าเด็กๆน่าจะท่องได้แล้วนะคะ เด็กๆที่ยังท่องไม่ได้ครูเจนส่งคลิปไปให้ดูแล้ว ลูกก็ดูแล้วก็ลองฝึกท่องดูนะคะ วันนี้มาเจอกัน เพราะว่า ครูเจนคิดว่าเด็กๆได้แฟ้ม การบ้านอันนี้ไปแล้วนะคะ ทีนี้วันนี้ก็จะมาคุยให้ฟังว่ามาอธิบายว่าในแฟ้มเนี้ยมีอะไรบ้างนะคะ ในนี้ก็จะมีการบ้านหลายอย่างเลย เดี๋ยวให้ Teacher แนนอธิบายภาษาอังกฤษก่อนนะคะ
ได้ค่ะ ของ Teacher แนนกับ Teacher คาร่านะคะ ก็จะเป็นหนังสือเล่มนี้เลย ซึ่งเราจะทำกันเริ่มทำกันเนี่ยนะคะ ตั้งแต่หน้า 13 ถึง 27 เลย โดยที่คำสั่งแต่ละหน้าเนี่ย คุณครูก็จะได้ คุณครูแปะ คำสั่งที่เป็นภาษาไทยให้เด็กๆแล้วเรียบร้อย เด็กๆก็ทำถูกต้องแล้วก็สวยงามนะคะ แล้วก็ยังมีใบงานที่เป็นภาษาอังกฤษด้วย
ใช่ อยู่ในนี้นะคะ
อยู่ในแบบฝึกหัดเล่มนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ
ของเล่มนี้จะมีคำว่าการบ้านใช่ไหมคะ Teacher แนน
ใช่ค่ะ Teacher จะปั๊มคำว่าการบ้านตรงนี้นะคะ เป็นตัวหนังสือสีแดงให้นักเรียน ตั้งแต่หน้า 13 ถึง 27 เลยก็ให้ทำกันได้เลยค่ะ
ค่ะ
โอเค
ต่อไปของครูเจนนะคะ เยอะมาก มาดูนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากเล่มสีฟ้า เล่มนี้นะคะจะเป็นใบงานคล้ายๆกับที่ลูกเคยทำตอนที่ ช่วงก่อนเปิดเทอมนะคะ อันนี้เราจะทำอะไรยังไงบ้าง ข้างหน้าครูเจนก็จะมีบอกแล้วว่า ในแต่ละสัปดาห์นะคะ เราเรียนเรื่องอะไรหน่วยอะไร แล้วก็มีใบงานนะ มีทั้งหมดกี่ใบ ลูกสามารถที่จะทำใบไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็อันไหนที่มีระบายสีก็ระบายมาด้วยนะคะ ในนี้จะมีทั้งภาษาไทย มีทั้งเลข ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน แล้วก็มีให้ทำศิลปะด้วยนะคะ เล่มนี้ทำ1เดือนเลย ค่อยเอามาส่งตอนที่เราเจอกันนะคะ
เดือน
เล่มต่อไป อันนี้เป็นแบบฝึกอ่านภาษาไทย เด็กๆเคยอ่านที่โรงเรียนอยู่แล้วนะคะ คุณครูให้เอากลับไปทบทวนที่บ้านนะคะ
อาบน้ำยัง
ก็ ในนี้จะมีกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ แล้วก็มี สระ ทบทวนสระด้วย แล้วก็ฝึกประสมนะคะคำ ทุกสระเลย อันนี้เด็กๆก็ เคยอ่านไปบ้างแล้วนะคะ เด็กๆทบทวน แล้วก็อันไหนที่ยังไม่ได้อ่านนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมีคลิปส่งไปให้นะ แล้วลูกก็ฝึกอ่านคำไหนที่ยังอ่านไม่ได้หรือว่าไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะ เด็กๆสามารถลองสอบถามจากผู้ปกครองได้นะคะ ฝึกอ่านทุกวันจะได้อ่านเก่งๆนะคะ และอันนี้สำคัญเลย อันนี้สำคัญก็คือสมุดบันทึกประจำวันนะคะ หรือว่า My Diary อันนี้ต้องทำยังไงบ้างนะคะ ข้างในจะมีคำอธิบายเด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่อ่านให้ฟังก็ได้นะคะ หน้าที่ของเราก็คือ ในแต่ละวันนะคะ ก็จะมีภารกิจที่เราจะต้องทำครูเจนก็จะมีรายการมาแบบนี้นะคะ อะไรที่เราได้ทำไปแล้ว ก็ติ๊กเครื่องหมายถูก เขียนเครื่องหมายถูกลงไปนะคะ เช่น วันนี้ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้ว ให้คุณพ่อคุณแม่หรือเราเองนะคะ ใส่เครื่องหมายถูกลงไป ท่องสระใส่เครื่องหมายถูกลงไปนะคะ ก็จะมีงานให้ทำอยู่หลายอย่าง ดูคลิปลูกดูคลิปอะไร ก็เขียนลงไปด้วย เช่น ดูคลิปวันเด็ก ดูคลิปภาษาอังกฤษนี่นะคะ ทำใบงาน ใบงานเล่มสีฟ้า ทำไปหนึ่งหน้า ใส่เครื่องหมายถูกลงไปเลย ทำการบ้านสมุดได้ทำไหม ทำก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไป อ่านหนังสือ หนังสือก็คือ จะเป็นเล่มนี้ก็ได้ หรือว่าหนังสือนิทาน หนังสืออื่นๆก็ได้นะคะ ก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไป ออกกำลังกาย ลูกก็เขียนไปเลยว่าทำอะไร เช่น ปั่นจักรยานนะคะ เล่นเครื่องออกกำลังกาย ลูกก็เขียนลงไปเลยนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เขียนหรือว่าเด็กๆฝึกเขียนเองก็ได้นะคะ ช่วยงานบ้านช่วยไหมคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่กวาดบ้าน พับผ้านะคะ ช่วยจัดของอะไรแบบนี้ก็เขียนลงไป แล้วก็อันสุดท้ายกิจกรรมตามความสนใจ ก็อย่างเช่น ลูกทำอะไรบ้าง ต่อเลโก้ ทำขนม ฝึกทำขนมนะคะ หรือว่าลูกดูคลิปฝึกเต้นต่างๆ ลูกก็เขียนลงไป เสร็จปุ๊บพอจบวัน ตรงนี้ผู้ปกครองก็จะเซ็นให้กับลูก แล้วถ้าลูกทำภารกิจได้ 7 รายการขึ้นไปนะ คุณครูมีดาว นี่ แจกดาวไปให้แล้วนะคะ อันนี้เก็บไว้ที่คุณพ่อคุณแม่ มีทั้งหมด 20 ดวง ลูกก็จะได้ดาวมาแปะที่ช่องตรงนี้ ถ้าสามารถทำภารกิจได้ 7 อย่างขึ้นไปนะคะ เราก็จะสะสมดาวทำทุกวันเลย ก็จะได้ดาวครบทั้ง 20 วัน ส่วนวันที่ผ่านมานะคะ วันที่ผ่านมาเนี่ยจำได้ไหมว่าทำอะไรไปบ้าง คุณพ่อคุณแม่ก็พิจารณานะคะ ถ้าเราเป็นเด็กดีช่วยงานบ้าน ตั้งใจอ่านหนังสือทบทวน คุณพ่อคุณแม่ก็ให้ดาวย้อนหลังได้นะคะ ส่วนหน้าเปล่าตรงนี้ เด็กๆเอาไว้บันทึกประจำวันนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยเราทำอะไร มีเหตุการณ์ที่เราประทับใจหรือเราดูคลิปอะไรแล้วเราประทับใจ เราก็วาดรูปลงไปนะคะ แล้วก็เล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง คุณพ่อคุณแม่ก็เขียนตามที่ลูกๆเล่า หรือเด็กๆฝึกเขียนเองก็ได้นะคะ เขียนผิดไม่เป็นไรนะคะ อันแรกก็จะมีแค่2หน้า สัปดาห์แรกมีแค่2หน้า เพราะเราเพิ่งได้ไปเนาะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็จะมี5วันเลย เด็กๆเขียนทุกวันเลย อาจจะเขียนตอนเย็นหรือว่าก่อนนอนก็ได้นะคะ ตรงนี้ อันนี้ส่งตอนที่เราเจอกันเหมือนกัน บันทึกให้ครบ1เดือนนะคะ นอกจากนี้ในซองก็จะมีไหมพรมเอาไว้สำหรับทำกิจกรรมที่อยู่ในเล่มสีฟ้านะคะ
โอม
คุณครูให้ไปเผื่อไว้ เผื่อที่บ้านของลูกไม่มีจะได้ไม่ต้องออกไปซื้อนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะมีพวกการบ้านสมุดอะไรอีกนิดหน่อยนะคะ วันนี้ก็มาอธิบายแค่นี้ก่อน เด็กๆอย่าลืมตั้งใจทำงานนะคะ ดูคลิปที่คุณครูส่งให้ไป แล้วก็ตั้งใจทำงาน ทำการบ้านนะคะ
ใช่ค่ะ
เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกนะคะ โอเค
โอเค
ค่ะ บ๊ายบาย
บายบา ย